ยามเย็นสนธยาพาใจให้เหงาหงอย ดังหนึ่งใจล่องลอยอยู่กลางทะเล ยามราตรีนี้มืดสนิทให้หวนคิดถึงเธอมาจากไกลให้อดสู้หัวใจข้ามไร้เงินทอง เธอมีทางความคิดสนุกสุขสบาย เธอมีรักเพียงชายเป็นกองเงินกองทอง ฉันคงมีรักเธอตลอดรับรอยกอดของเธอตลอดกาลกี่ล้านกี่แสนบาทแม้ฉันมี
ตอนนี้เราได้เข้ามาที่โรงเรียนคลองพระอุดมแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้กำลังรอน้องกินนมอยู่ แล้วอีกสักพักก็จะไปบริจาคของครับ
ยามเย็นสนธยาพาใจให้เหงาหงอย
อะไรครับ
ดังหนึ่งใจล่องลอย
อาเซียนมีกี่สี มีสีอะไรบ้าง แล้วรู้ไหมแต่ละสีมีความหมายว่าอะไรบ้าง
น้ำเงิน
สีน้ำเงินมีความหมายว่าอะไร
ขนาดพี่ยังดูเลย
พี่ก็ต้องดูดิพี่ไม่รู้
พี่ไม่รู้แล้วหนูจะรู้ไหมล่ะเนี่ย ความมั่นคงปะ
ใครรู้มั่งใครรู้มั่งความมั่นคงใช่ใช่ สีแดงหมายถึงอะไรสีแดง สีแดงความร้อนแรง สีแดงหมายถึงอะไรสีแดง
เศรษฐกิจคนไหนนะเมื่อกี้คนไหนได้นะคนนี้อ่ะตอบ
สีแดงหมายถึงอะไร รู้ไหมไม่รู้พี่จะเฉลยแล้วนะ
เลยสีแดงไปเถอะ
สีแดงหมายถึง
เลย
แล้วความก้าวหน้า
สีเหลือง
แล้วสีขาวหมายถึงอะไรสีขาว
โอ้โหบริสุทธิ์บริสุทธิ์
อ้าวถูก
อันอย่างเงี้ยเรียกว่าอะไร ใครตอบถูกดำ
แล้วสีเหลืองหมายถึงอะไรสีเหลือง
สีเหลืองหมายถึงเศรษฐกิจนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สีเหลืองหมายถึงอะไรสีเหลือง ความอะไรความ
ความสามัคคี
มั่วมั่ว มั่วออกมาเต้นนะเว้ย
สีเหลือง
สีเหลืองหมายถึงอะไร
หมายถึงชาติ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ความมั่ว ความรุ่งเรือง
ใช่ความรุ่งเรือง และในสีเหลืองเนี่ย รู้ไหมมีทั้งหมดกี่อัน เป็นข้าวด้วย
เป็นรวมข้าวสิคะรวมกันหมายถึงธง10ประเทศชาติ10ชาติ
โอ้ย
พี่ชื่อเบลพ่อทำท่า พ่อทำท่า พี่ชื่อ พ่อทำท่า
ดีกว่าเข้ามาหาเนี่ยมันน้อยมันนิดเดียวมันพูดได้ไม่เยอะ ไม่พูดเหรอมึงจะรู้ไหมเนี่ย พอพูดมันเด็กมันก็ตั้งใจฟังอ่ะกูมึงแปลก
น้องชื่ออะไร
น้องชื่ออะไร
น้องชื่อ พ่อทำท่า เอาเด็กๆมาคนนี้เด็กๆมา น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ เชลครับพ่อทำท่า น้องชื่อ ชอบทำท่า น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ ชอบทำท่า กดดันนะน้องไม่ดีกว่าเรานะน้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า ชอบทำท่า
เฮ้ยท่าเดิมอ่ะ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร น้องชื่อ น้องชื่อ ชอบทำท่า
คนนี้เป็นไง อ่านแล้ว เขาว่าเรายอมเหรอ เขาว่าเรายอมเหรอ ยอมทำไมยอมง่ายอ่ะ เอาอีกสักท่านะ แล้วคนนี้เป็นไง โอ้ยอ่อนเหมือนกัน ไปอยู่ด้วยกันพวกอ่อน น้องคนนี้ ได้อยู่
ที่แม่โค
อะไรนะ
แจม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 
แจม
สุดยอด
มันปกติ
ยามเย็นสนธยาพาใจให้เหงาหงอย ดังหนึ่งใจล่องลอยอยู่กลางทะเล ยามราตรีนี้